นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ก็คือคนที่ไปสัมผัสความรู้ทางวิทยาศาสตร์บางเรื่องมาแล้วรู้สึกว่าโอ้มันสนุกจังหรือว่ามันตอบคำถามที่ลึกซึ้งน่าสนใจมากอยากทำให้เรื่องนี้เป็นที่เข้าใจในหมู่คนทั่วไปเราก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดสื่อสารได้มากมายหลายรูปแบบ สวัสดีครับพี่ชื่อแทนไทยประเสริฐกุลนะครับมีอาชีพเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ฮะ ทำไมไม่เรียกนักวิทยาศาสตร์ไปเลย เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะนิยามโดยการที่ว่าต้องเป็นคนที่ไปทำวิจัยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วไปค้นคว้าหาความรู้ในสาขานั้นๆน่ะเช่นนักวิจัยลิงก็อาจจะอยู่ในป่ากับลิงเลยแต่ว่านักสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยคือรวบรวมเรื่องราวความรู้ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเนี่ย เอามาถ่ายทอดให้คนทั่วไปอีกทีหนึ่งซึ่งมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่า Science Communicator ครับทำอาชีพนี้ประมาณ15 ปีแล้วครับนับตั้งแต่สมัยที่เคยเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนอันนี้ก็ถือว่าสื่อสารวิทยาศาสตร์นะฮะหลังจากนั้นก็เป็นนักเขียนนักแปลเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่อยากจะสื่อสารน่ะสื่อสารออกมาเป็นบทความเป็นคอลัมน์ก่อนก็เขียนลง magazine A Day ครับได้รวมเล่มเป็นหนังสือออกมาชื่อหนังสือโลกจิตก็เป็นรวบรวมความรู้ที่น่ามหัศจรรย์เกี่ยวกับสมองและความรับรู้ของคนเราหลังจากนั้นเนี่ยก็มีหนังสือเล่มอื่นๆที่ตามมานอกจากที่เขียนเองแล้วเนี่ยนะฮะก็มีหนังสือแปลด้วยในช่วง 7-8 ปีให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเน้นสื่อสารด้วยการพูดเป็นหลักจัดเป็นรายการที่ชื่อว่า WiTcast เป็นรายการพอดแคสต์หรือว่าวิทยุออนไลน์นั่นเอง
วิดแคส
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WiTcast นะฮะ ผมแทนไทยประเสริฐกุลสวัสดีครับซึ่งวันนี้ก็มีทั้งข่าวที่เกี่ยวกับชีวิตสัตว์แล้วก็มีทั้งข่าวที่เกี่ยวกับอวกาศ WiTcast นี่ถ้าให้นิยามสั้นๆมันก็จะเป็นรายการคุยวิทย์ติดตลก พกไว้ฟังยามเปลี่ยวสมองฮะ อันนี้คือสโลแกนของรายการเราครับก็คือคุยเรื่องราววิทยาศาสตร์เนี่ยครับบางทีเป็นข่าวการค้นพบล่าสุดบางทีเป็นความรู้สักเรื่องหนึ่งเช่นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องกำเนิดจักรวาลวันนี้คุยเรื่องกำเนิดชีวิตแต่ที่สำคัญคือเราใช้คำว่าคุยคือหมายถึงว่ามีเพื่อนกลุ่มหนึ่งมานั่งด้วยกันแล้วคุยเรื่องเหล่านี้กันเน้นติดตลกคือทุกคนปล่อยมุกได้อย่างเสรีมากพอดแคสต์มันมีอิสระเสรีเยอะมากครับรวมทั้งส่วนใหญ่เนี่ยพฤติกรรมผู้ฟังพอดแคสต์มักจะชอบฟังอะไรยาวๆมันเอื้อต่อการเล่าเรื่องความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยให้มันมีแบบอรรถรสได้มากขึ้นหมาเนี่ย เวลาถ้าเกิดเจ้าของแบบตกที่นั่งลำบากอะ
อือฮึ
ในหนังอะมันจะชอบแบบว่าไปตามคนมาช่วยไง
อ่า
อ๋อ
ใช่ป่ะ
จริงจริง
เขาก็อยากรู้ว่าในชีวิตจริงอะ
อืม
หมามันมีพฤติกรรมช่วยเจ้าของที่กำลังเดือดร้อนหรือเปล่าปรากฏว่าหมา 100%
100%
100%
ไม่มีตัวไหนไปเรียกเลย
นี่ไงปะโท
step แรกก็คือต้องคัดเลือกเรื่องราวก่อนนี่แหละ คือเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแล้วพอถ้ามาเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะมันน่าจะสนุกได้น่าจะทำให้ชวนขบคิดได้อะไรเงี้ยครับพอเลือกเรื่องเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้มากที่สุด แล้ว มาแบบประกอบร่างอีกทีนึงว่าเราจะเอาแค่ไหนมาเล่า เรียงลำดับมาว่าเราพูดเรื่องนี้ก่อนลำดับที่2พูดอะไรต่อถึงจะแบบต่อเนื่องจากเรื่องแรกอะไรเงี้ยครับ step ต่อมาก็คือว่า format รายการเราจะเป็นแบบไหน บางทีเนี่ยเราก็ไปสัมภาษณ์คนสติเราต้องอยู่กับตรงนั้น แล้วเราถามตอบกับเขาให้มันสนุก สมมุติว่าเราคิด format มาว่าเราจะไม่ใช่เล่าคนเดียวนะ แต่เป็นการเล่าให้เพื่อนๆฟังเงี้ยครับเราก็ต้องไปหาเพื่อนให้ได้ก่อน เพื่อนประเภทไหนที่ว่ามานั่งจัดรายการพร้อมกับเราแล้วเคมีมันเข้ากันได้ คุยกันแล้วมันแบบว่ามี reaction กลับมาแบบสนุกสนาน มีคำถามกลับมาแบบน่าคิดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจัดฮะคือเนื่องจากมันเป็นพอดแคสต์เนี่ยความง่ายของมันก็คือว่าเราไม่ต้องมีการเตรียมสถานที่อะไรมากมาย ผมเริ่มต้นเนี่ย เครื่องอัดเสียงเล็กๆตัวเดียวตั้งกลางวงนั่งล้อมวงรอบไอ้เครื่องเนี่ยแล้วก็จัดเป็นรายการได้เลย แต่หลังๆเนี่ยก็มีการเตรียมอุปกรณ์มากขึ้น ใช้ไมค์ที่ดีขึ้นพอจัดเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาก็อาจจะเหนื่อยอีกรอบหนึ่งคือขั้นตอนที่ว่าเราต้องเอาไฟล์เสียงที่ได้มาเนี่ยครับมาตัดต่อ บางครั้งเรายังต้องการที่จะแบบเลือกเฉพาะช็อตเด็ดๆอ่ะหรือบางทีจัดรายการวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องเช็คข้อมูลให้ดีๆ แล้วเรามาเช็คปรากฏว่าไอ้ที่เราพูดไปเมื่อกี้ผิด เราต้องมาแก้ใหม่ เราก็ต้องมาอัดใหม่เพิ่มเข้าไปเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เผยแพร่ต้องหาวิธีให้คนรู้จักให้คนติดตามการทำโซเชียลมีเดียต่างๆ คอยกระจายว่าตอนใหม่ออกแล้วนะ แล้วก็ใครฟังแล้วมาพูดคุยกันเยอะใช้ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราทำมันด้วยใจรักเราก็เลยต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับคือในแง่รายได้ว่าได้ตังค์เยอะแค่ไหนจากการทำรายการเนี่ยนะครับผมขอไม่บอกเป็นตัวเลขแล้วกันครับผมทำพอดแคสต์มาเนี่ย ปีนี้ปีที่8แล้วครับตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่งานอดิเรกธรรมดาแต่ว่ามันสามารถที่จะแบบเลี้ยงชีพผมเป็นอาจจะไม่ถึงกับรวยแต่ว่าเป็นลักษณะแบบเหมือนมีเงินเดือนทุกเดือนให้อยู่กินได้ครับ บางวิธีสื่อสารนะมันเป็น product ในตัวมันเองได้เลยเช่นเขียนหนังสือเงี้ยครับ รายได้ก็มาจากการขายหนังสือพอเราเขียนหนังสือออกไปเนี่ยเราเป็นที่รู้จักในฐานะนักคิดนักเขียนนะฮะเราก็จะถูกเชิญไปพูดที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปบรรยายนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือตัวรายการเองเลยเนี่ย เราปล่อยให้ฟังฟรีใช่ไหมครับแต่ว่าเราบอกว่า ท่านผู้ใดที่มีศรัทธานะก็ให้ สามารถบริจาคเงินสนับสนุน การทำรายการของเราได้นอกเหนือจากการบริจาคนะครับบางทีเรามีขายสินค้า tie-in ฮะวันนี้เชิญแขกรับเชิญที่เขียนหนังสือเล่มนี้มาออกรายการเราก็ขายหนังสือเขาเลยแต่ว่า ในช่วง 2-3 ปีหลังนี้ครับรายได้หลักเนี่ยคือมาจากการที่ว่า เราเป็นรายการที่มีสาระฮะ สาระคู่บันเทิงนะครับสามารถที่จะไปทำเป็นโครงการและของบสนับสนุน จากหน่วยงานรัฐบาลได้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่ปัจจุบันนี้ชื่อสกสว สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฮะให้ทุนสนับสนุนเป็นรายปีไปนอกจากได้ค่าตอบแทนทางวัตถุหรือทางเงินแล้วเนี่ยผมว่าค่าตอบแทนทางจิตใจสูงมาก นะฮะทุกวันนี้ ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งอะไรผมเนี่ยสังคมที่อยู่รายล้อมผมมาจากการสื่อสารวิทยาศาสตร์หมดเลยทั้งตอนเขียนหนังสือ แล้วมีผู้ตอบรับกลับมาทั้งตอนจัดรายการแล้วก็มีผู้ตอบรับกลับมา มันเป็นอะไรที่เพิ่มความอบอุ่นในชีวิตได้เยอะมากฮะ กับการที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องเหล่านี้เราไม่ได้ตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะ มันมีคนอื่นมาร่วมอินร่วมแบบเข้าใจกับเราอย่างเงี้ยครับผมว่าคนที่จะมาเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ ในแง่ของสไตล์การสื่อสารน่ะ หรือว่ารูปแบบการสื่อสารว่าคุณอยากเขียน คุณอยากพูด คุณจะอาจจะแรปหรือคุณอาจจะแต่งบทกวีอะไรก็ได้เนี่ย พวกนี้มันผมไม่กล้าจำกัดกรอบเลยนะฮะ หรืออาจจะเป็นแนวแบบไม่เน้นฮาเลยก็ได้เน้นแบบ คม หรือว่าเน้นแบบโอโรแมนติก บางคนอาจจะเน้นแนวอื่นที่เป็นสไตล์ของตัวเองไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของสไตล์และรูปแบบการสื่อสารเนี่ยผมว่าไม่จำกัดกรอบเลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะมีเหมือนกันก็คือว่า ตัวคุณเองอ่ะต้องไปตกหลุมรักกับเรื่องที่คุณจะเอามาเล่านั้นก่อน มันต้องเริ่มจากคุณอ่ะไปชอบอะไรมาสักเรื่องก่อน ที่อยู่ในหัวข้อของความรู้วิทยาศาสตร์ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากเล่าเรื่องนี้ออกไปเหลือเกิน สักช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อย่างเงี้ยฮะ อันนั้นคือจุดเริ่มต้น